อาการหนักของจริงครับคุณผู้ชม เมื่อเขมรถึงกับรับไม่ได้ครับ และเชื่อว่าภาพที่พวกเขาเห็นอยู่นั้นเป็น AI โดยทางเขมรอ้างว่าไทยนั้นได้จัดฉากสร้างข่าวเท็จว่าไทยนั้นจัดฉากยึดเนิน 350 ได้สำเร็จ ซึ่งเขมรเชื่อสนิทใจครับว่าภาพนี้เป็นภาพที่ AI สร้างขึ้น และต่างพากันมาคอมเมนต์หัวเราะชอบใจกันใหญ่ แต่เมื่อความจริงปรากฏ บอกเลยครับว่าถึงกับช็อกกันทั้งประเทศ เขมรถือว่าอาการหนักตามๆกันทั้งประเทศครับสมกับฉายาที่ได้รับว่าเป็นดินแดนแห่งสแกมบูเดีย โดยสื่อเขมรได้ generate รูป AI ขึ้นมา และหลอกคนในประเทศของพวกเขากันเองครับ กรณีอดีตแม่ทัพภาคที่ 2 หรือบิ๊กกุ้ง ที่ท่านได้ลงไปยังพื้นที่ปราสาทตาควาย เพื่อที่จะให้กำลังใจเหล่าพี่ๆทหาร ที่ได้เอาชีวิตเข้าแลกเพื่อที่จะรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของไทยแต่ก็ไม่วายสื่อเขมรใช้รูปนี้สร้างข่าวปลอมเพื่อที่จะไม่ให้คนเขมรด้วยกัน รับรู้ข่าวว่าไทยนั้นสามารถผลักดันทหารเขมรตกเขาไปเรียบร้อยแล้วครับ โดยบิ๊กกุ้งหรืออดีตแม่ทัพภาคที่ 2 ท่านได้เดินทางไปยังแนวหน้าบริเวณปราสาทตาควายและเนิน 350 รอยต่อจังหวัดสุรินทร์ของไทยและจังหวัดอุดรมีชัยของเขมร หลังจากที่บริเวณนี้ถูกใช้เป็นฐานที่มั่นในการสู้รบกับทหารไทย และในที่สุดทหารเราก็สามารถยึดคืนได้ และผลักดันเขมรตกเขาไปได้สำเร็จ ซึ่งหลังจากที่สำนักข่าวนี้ได้โพสต์รูปลงไปก็ได้มีหลายเพจดังของไทยครับที่ออกมาแฉเขมรเพียบ ยกตัวอย่างอย่างเช่นเพจหมอแลบแพนด้าที่ก่อนหน้านี้เคยโพสต์เกี่ยวกับกลุ่มจีนเทาว่ามีรถบัสมารับกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์บริเวณพรมแดนช่องสายตะกู รอบนี้คุณหมอก็จะหมั่นเคี้ยวจริงๆแหละครับ และโพสต์เรื่องเขมรสร้างข่าวปลอมหลอกคนในประเทศตัวเองอีกครั้ง ซึ่งหมอได้พูดสั้นๆ แต่ได้ใจความครับว่าสมกับเป็นประเทศแห่งการหลอกลวงออนไลน์อย่างแท้จริง หาว่าไทยจัดฉากที่แนวรบตาควาย ซึ่งสื่อเจ้านี้มีการโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่าจะอธิบายอะไรอีกเสียม เลิกโกหกคนอื่นได้แล้ว คนพวกนี้ช่างไม่รู้จักละอายใจเลย ซึ่งแน่นอนครับคุณผู้ชม คนเขมรเชื่อกันอย่างสนิทใจครับ และคอมเมนต์หัวเราะชอบใจกันใหญ่ และทางเพจหมอแลบแพนด้าก็ไปให้ความเห็นเพิ่มเติมต่อครับแปลได้ประมาณว่า นี่มันสมกับประเทศสแกมเมอร์จริงๆ หลอกกันเองแม้แต่คนเขมรด้วยกัน ก่อนหน้านี้ตอนที่ไทยยึดภูมะเขือได้เขมรก็อ้างว่าเป็น AI ตอนที่ทหารไทยจับเชลย 18 คนได้ ก็อ้างว่าเป็น AI อีก พอมาถึงคิวปราสาทตาควาย ก็ยังจะอ้างว่าเป็น AI อยู่ดี และได้ทิ้งท้ายไว้ครับว่าเห็นได้ชัดเลยว่าการศึกษานั้นมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากจริงๆ ซึ่ง IO เขมรก็อย่างที่ผ่านๆมาแหละครับ พวกเขารับไม่ได้กับการพ่ายแพ้ และยิงเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญสำคัญ อย่างปราสาทตาควายและเนิน 350 ก็เป็นอะไรที่ยอมรับกันไม่ได้ล่ะครับ พวกเขาพยายามสร้างรูปปลอมขึ้นมา ที่ generate หรือสร้างขึ้นมาโดย AI และพยายามจัดฉากให้เป็นเหมือนกับว่าเป็นการถ่ายทำอยู่ในสตูดิโอ และนำรูปนี้แหละครับไปโพสต์ปั่นกันเอง และถ้าจับโป๊ะดีๆ สตูดิโอที่ไหนล่ะครับจะไม่มีแอร์แถมหลังคายังเปิดอีกด้วย แถมป้ายถ่ายหนังเนี่ยก็ยังไม่เนียนอีกซะด้วย และถ้าสังเกตขนาดนี้ร้อยทั้งร้อยเราก็ต้องเอ๊ะแล้วใช่ไหมล่ะครับ แต่ประชาชนที่นั่นพวกเขาเลือกที่จะเชื่อครับคุณผู้ชม และแห่เข้ามาคอมเมนต์และขอบคุณที่ช่วยตีแผ่ความจริง พร้อมทั้งด่าทอคนไทยว่าจุดๆๆที่โดนทหารไทยหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า จากนั้นพวกเขาก็รับลูกต่อกันไปเป็นทอดๆครับตามสไตล์เพื่อนำไปเผยแพร่และสร้างความภาคภูมิใจจอมปลอมบนโลกโซเชียลและหลอกลวงให้ประชาชนตนเอง จงให้ความมั่นใจและเชื่อมั่นรัฐบาล ภายใต้การนำของท่านผู้นำและจากนั้นไม่นานครับคุณผู้ชม พี่เล็กวัฒนานานุ่วม นักข่าวอาวุโสสายทหาร ก็ได้จัดให้งามๆครับว่าเป็นคลิปจริง และไม่ใช่ AI แต่อย่างใด และหลังจากนั้นแหละครับทุกคนพวกเขาถึงกับช็อก และทำให้เขมรบางคนที่ยังพอมีสติอยู่บ้าง บอกคนในชาติของพวกเขาว่านี่เป็นเรื่องจริง และให้ทุกคนดูและพิจารณาเอา แต่ก็อย่างว่าแหละครับ คนในประเทศนี้ห้ามมีใครแหลมขึ้นมา และนี่คือทั้งหมดของวันนี้ครับคุณผู้ชม